เกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิครับ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทางสปปลาวนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางกัมพูชาเนาะ รวมถึงผู้ที่เข้ามาเบิ้งเป็นครั้งแรกนะครับเข้ามาเบิ้งเป็นครั้งแรก จังใดก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เกษตรทอต่อให้ผมน้ำเนี่ย บ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องทาง YouTube เกษตรทอต่อรวมถึงเพจ Facebook เกษตรทอต่อนะครับ แล้วก็อีกหลายๆช่องทางนะครับเช่นช่องทาง TikTok นะครับช่องทาง TikTok เมื่อนี้ก็หลังเลิกงานนะครับหลังเลิกงาน ก็ได้มาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับฉีดยาฆ่าหญ้านะครับมันหกหลายเนาะในป่ามัน ป่ามันดำสี่เดือนนะครับป่ามันแขกดำสี่เดือน <coughs> นี่ครับ แล้วก็สีมาขุดมันเกษตรศาสตร์ ห้าศูนย์นะครับเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์อันนี้ได้สามเดือนแล้วนะครับได้สามเดือนแล้ว ก็ที่มาขุดหัวให้พี่น้องเบิ้งนะครับว่าที่มีหัวบ่หรือว่าจังใดเนาะ มันมีหัว ไปประมาณใดแล้วเนาะครับหัวซ้ำใดแล้ว พาพี่น้องยางเลาะนะครับยางเลาะ นี่ครับหญ้าก็เริ่มตายแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าผมฉีดไปเมื่อเช้านี้เนาะ พวกเคี้ยนะครับพวกเคี้ยพวกนี้เริ่มเริ่มมันมัน คอตกเนาะเขาเอิ้นคอตกครับมันเหี่ยวคอตกแล้ว พวกเคี้ยนะครับ ยาที่ผมฉีดนะครับที่ผมฉีดก็คือพวก ไกลโฟเซตสี่สิบแปดนะครับไกลโฟเซตสี่สิบแปดผสมกับ สองสี่ดีโซเดียมนะครับสองสี่ดีโซเดียม ไกลโฟเซตผมจะใส่อยู่ กับป้องปลาหนึงนะครับกับป้องปลาหนึงส่วน สองสี่ดีโซเดียมนี่ผมใส่ซ้อนหนึ่งนะครับใส่ซ้อนหนึ่ง กับน้ำ กับน้ำยี่สิบลิตรนะครับเนี่ยน้ำเปียหนึ่ง นี่ครับ ผสมใส่น้ำเปียหนึ่งเนาะ ก็ให้พี่น้องเบิ้งเลยนะครับ พวกหญ้าพวกอย่างนี้คอตกไปแล้วครับที่ผมฉีดไปเมื่อเช้านี้เนาะ แต่ว่า ขันมันน้อยซ้ำนี่ผมบ่แนะนำนะครับมันยังอายุสองสามเดือนเนี่ย ยังบ่แนะนำนะครับอย่างน้อยๆก็ให้มันต้นมันสูงขนาดนี้นะครับถึงจะฉีดได้เนาะ ถึงจะฉีดได้สำหรับพวก สองสี่ดีนะครับสองสี่ดีโซเดียมนะครับเพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อมันนะครับมีผลกระทบต่อมัน หรือว่าบ่ว่าจะเป็นยาไกลโฟเซตสี่สิบแปดนะครับหรือว่าดูดซึมเนาะ เนี่ยครับ ถ้ามันยังต้นอยู่ขนาดนี้นะครับยังบ่ ถ้าบ่ชำนาญก็บ่ต้องฉีดเลยครับเนี่ย เพราะว่า ขนาดของต้นมันกับมันนี่นะครับแล้วต้นหญ้านะครับสูงสูสีกันเนี่ย สูงสูสีกันผมแนะนำว่าบ่ต้องฉีดนะครับมันจะ สร้างผลกระทบต่อต้นมันเขาได้ มันเขาอาจจะ ตายเนาะครับ เกิดการตายเกิดขึ้นเหี่ยวเฉาตายนะครับ หรือบางบางต้นอาจจะบ่ตายแต่ว่ามันจะชะงักในการเติบโตนะครับ แล้วมันก็จะส่งผลในการลงหัวนะครับส่งผลในการลงหัว มันก็ที่เฮ็ดให้มันลงหัวบ่ดีเนาะครับ ถ้า มันเขาถือ ถือกัน ยาดูดซึมนะครับยาดูดซึมเข้าไป บ่ว่าที่เป็นส่วนยอดหรือว่าส่วนใบนะครับ เพราะว่าต้นมันเขายังบ่ทันแก่นะครับ ต้นมันเขายังบ่ทันแก่ สำหรับต้นมันของผมนี่ก็ถือว่ามันมันต้นใหญ่พอสมควรแล้วก็ถือว่าฉีดได้นะครับ ฉีดได้ แต่ว่ามันก็ย่างฉีดยากเนี่ยนะครับ เพราะว่าข้างในมันทึบมากครับ มันทึบหลายหลิ ต้องย่างพาปลาพาอย่างไปเนาะ มือหนึ่งแรงหนึ่งก็ได้เต็มที่กับสองเป้สามเป้ครับก็เต็มที่เนาะเพราะว่าเข้าไปฉีดเนี่ยมันก็ฉีดยากนะครับ มัน มันหนาครับต้นมันมันหนา พวกเคี้ยก็หลายนะครับ พันทั้งต้นซ้ายต้นขวานะครับตัวเขาที่หมุนไปได้เนาะตัวเขาที่หมุนไปได้ ก็ยากแน่จากน้อยเนาะครับยากแน่จากน้อย นี่ครับ อันนี้คือผมฉีดไปเมื่อเช้านี้นะครับเหี่ยวสงอกเสงแยกแล้วนะครับเหี่ยวสงอกเสงแยกแล้ว เดี๋ยวสิพาไปขุดหัวมันเกษตรศาสตร์หาศูนย์ของ ของแม่ผมให้เบิ้งนะครับ ว่าหัวมันสามเดือนนะที่ขนาดใดแล้ว ที่ขนาดใดแล้วเนาะ มีขนาดของหัวใหญ่น้อยขนาดใดหรือว่ามีความดกบ่ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับพาพี่น้องไปเบิ้ง ส่วนเรื่องไร่เนาะครับไร่สดแต่ละมือเนี่ย ผมจะ ลงเป็นโพสต์ก่อนนะครับ ลงเป็นโพสต์ของทุกมือนะครับมือใดผมได้ไล่ผมก็ที่โพสต์ลงไปใน ในช่อง YouTube ของผมนะครับ เพื่อจะได้แจ้งแจ้งพี่น้องนะครับ แจ้งพี่น้อง ถ้าท่านใดที่เข้ามาเบิ้งก็ รอเบิ้งช่วงประมาณหลังเลิกงานนะครับ ช่วงห้าโมงเนี่ย ห้าโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เป็นประจำนะครับ ผมจะไล่เป็นประจำเลย ถ้าผมมีโอกาสนะครับ หลังเลิกงานนะครับ หลังเลิกงาน เดี๋ยว พาพี่น้องไปเบิ้ง มันนะครับ มันที่ เนี่ยครับ มันเป็นเชื้อรานะครับ มันเป็นเชื้อรา เกิดขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็ตายเนาะครับ พี่น้อง เพราะว่าระบบรากมันเสียแล้วนะครับ ระบบระบบรากมันเสียแล้ว เฮ็ดจังไดก็บ่ฟื้นครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวไปเบิ้งหัวมันที่ผม ขุดไว้ให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับ เลือกขุดไว้ให้พี่น้องเบิ้งเพราะว่า เลือกหม่องที่มันขุดง่ายๆเนาะครับ เลือกหม่องที่มันขุดง่ายๆเนี่ยจากหน่อย นี่ครับ อยู่ในแปลงนี้ละ แปลงมันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับ ต้นมันจะเสมอกันดีอยู่เนาะครับเพราะเบื้องได้นะครับสำหรับ แปลงมันสามเดือนแล้วได้อครับสามเดือนแล้ว หญ้าน้อยจะบ่มีเนาะครับ จะมีอยู่กับพวกเคี้ยพวกเถามันจะ จากน้อยมันก็ที่เท้าขึ้นต้นมันเนาะครับ เท้าขึ้นต้นมัน มันก็ที่ ดูแลรักษายากจากน้อย เดี๋ยวพาไปเบิ้งหัวมันเนาะครับหัวมันที่ผมขุดถ่าพี่น้องเนาะครับ ที่เข้ามาเบิ้งเนาะเนี่ยครับ อันนี้ก็คือหัวมันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับ หัวมันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ตอนนี้ได้ อายุได้สามเดือนเนาะครับสามเดือนกับมื้อนี้วันวันพุธสามเดือนสามมื้อเนาะครับสามเดือนสามมื้อ เดี๋ยวที่มานับหัวให้เบิ้งเนาะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดหัวเนาะครับสิบเจ็ดหัว เงานี่มีสิบเจ็ดหัวผมขุดให้เบิ้งอยู่สองเงาเนาะครับสองเงา อันนี้ก็อีกเงาหนึ่ง รับประกันความดกครับพี่น้องรับประกันความดกเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองหัว สิบสามหัวกับหัวไตพุ่นเนาะครับกับหัวไตพุ่น นี่ ก็คือผลงานของเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์เนาะครับ ผลงานของเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ เพราะว่าผมแซ่ แซ่นั่นนะครับแซ่ วิตามิน บีหนึ่งเนาะครับวิตามิน บีหนึ่งก่อนมาปลูกนะครับก่อนมาปลูก มันก็เลยเฮ็ดให้ส่งผลให้ต้น ต้นมัน หากมันเดินดีแล้วก็ มันก็เฮ็ดให้มันเฮานั่นนะครับ มันเฮาหากินได้เก่งนะครับเพราะว่าหากมันสมบูรณ์เนาะมันก็ส่งผลให้หัวมันหัวมันดกครับหัวหัวมันจะดกเนาะ สำหรับ ผู้ที่อยากเบิ้งหัวก็คอม เมนต์มาเบิ้งนะครับเดี๋ยวผมที่ขุดให้เบิ้งสดๆนะครับสำหรับหัวมันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ ตอนนี้ก็ได้อายุได้สามเดือนนะครับสำหรับมันทั้งนี้นะครับสามเดือน แต่ว่าทั้งซ้ายมือนี่มันเปลี่ยนแปลงมันน้ำหยดนะครับอันนี้ของผมมันสี่เดือนแล้ว มันก็ที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับมันระบบธรรมชาติกับมันน้ำหยดเนาะ มันก็ที่เบิ้งแตกต่างกันเนี่ยจักหน่อย แต่มือนี้เนี่ยหาสาระก็คือ ผม พามาเบิ้งผลงานของการฉีดยาเนาะครับ ฉีดยาหญ้าเนาะครับเนี่ย เบิ้งมันที่เหี่ยวไปเลยเนาะครับเหี่ยว ใส่มือเช้านี่พวกเคี้ยพวกเขาเทาในเหี่ยวเหี่ยวไปแล้วนะครับเหี่ยวไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับจังใดก็ทักทายกันเข้ามาได้เด้อครับทักทายกันเข้ามาได้ พิมพ์เข้ามาเลยเนาะครับพิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะครับพี่น้อง นี่มันอ่างเบิ้งรอบๆครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาเบิ้งไม้นะครับเข้ามาเบิ้งไม้ สวัสดีครับสวัสดีหลังเลิกงานนะครับพี่น้องสวัสดีหลังเลิกงาน ภาพอาจที่บ่ค่อยชัดเนาะครับบ่ค่อยชัดเพราะว่าสัญญาณเน็ตผมอาจที่บ่ดีเนาะ ก็ขอประทานอภัยด้วยครับขอประทานอภัย อันนี้มื้อนี้ผมมาฉีดปุ๋ยเออบ่แม่นเนาะครับฉีดยาฆ่าหญ้านะครับฆ่าหญ้าฆ่าทุอันพวกเถาพวกเคี้ยเนาะ นี่ละ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้มันของแม่ผมเนาะครับเกษตรศาสตร์หาศูนย์ก็เริ่ม มีเคี้ยขึ้นมาแล้วนะครับมีเคี้ยมีเถาขึ้นมาแล้วเพราะว่าฝนช่วงนี้มันตกบ่เซาจากเทียเนาะ ตกบ่เซาจากเทีย สวัสดีครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งไม้นะครับสวัสดีครับ แล้วก็ฝากน้ำด้วยครับประมาณทุ่มสิบห้านาทีนะครับผมจะอัพคลิปลงเนาะครับ อัพคลิปลงขนาดของหัวมันของผมที่ผมจะขุดให้เบิ้งเนาะ เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับมื้อนี้ผมจะขุดมันพันธุ์เกษตรศาสตร์ให้เบิ้งเนาะครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์ให้เบิ้งจังใดก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ ทุ่มสิบห้านาทีเนาะครับทุ่มสิบห้านาที สำหรับตอนนี้ก็คือเป็นการไล่สดนะครับไล่สดให้พี่น้องเบิ้ง ไล่สดให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ภาพอาจที่บ่คมชัดนะครับบ่คมชัด ก็ขออภัยด้วยครับขออภัยหลายๆ เดี๋ยวพาไปเบิ้งหัวมันอีกรอบนะครับหัวมันเกษตรศาสตร์อีกรอบที่ผมขุดไว้ ว่า มันตีเป็นหัวดีบ่สำหรับพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์เนาะ พอสี เอาไปเฮ็ดแนวต่อยอดอีกได้บ่เนาะครับต่อยอดอีกได้บ่ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไล่สดอีกเที่ยนึงนะครับอีกเที่ยนึง ช่วงหลังเลิกงานคือเก่าแหละครับพี่น้องหลังเลิกงานคือเก่า ก็ประมาณช่วงห้าโมงกว่าๆนะครับห้าโมงกว่าๆหลังเลิกงานเดี๋ยวผมจะไล่อีกรอบเนาะครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับสำหรับมื้ออื่น เดี๋ยวก่อนก่อนที่ปิดไล่ก็พาพี่น้องมาเบิ้งหัวก่อนนะครับเบิ้งหัวอีกรอบนึง นี่ครับหัวมันเกษตรศาสตร์หาศูนย์นะครับพี่น้อง ก็ตีดกจูประมาณนี้นะครับตกอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ ก่อนสิลงไล่กะมาทายหัวให้เบิ้งก่อนนะครับพี่น้องทายหัวให้เบิ้งก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ